น้ำมัน
น้ำมันอะไร
มะพร้าว
น้ำมันมะพร้าว
กาคู่ คือโรตีอะ ทอด ฮะ
ถามได้ทุกเรื่อง สิบหกนี้ออกอะไร <laughs> รู้เปล่า
ตอนตอนนี้ แย่มากมาซื้อโรตีเยอะๆ นี่ขายของดีเลย
วันนี้วันที่ สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ตรงนี้เป็นเป็นบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลนครปฐม ก็ ชาวนครปฐมรู้จักกันดี ฝากท้องไว้กับร้านขนมร้านนี้ด้วยร้านหนึ่ง ดูหน้าคนขายไม่ต้องบอกนะว่า จะอร่อยหรือเปล่า น่ารัก
แน่นอน
หน้าสวยตอนสาวๆไม่ต้องห่วง ทำไปหนึ่งตอนแล้วบอกว่าแม่ค้าสวยขายโรตี <laughs> อันนี้แม่ของแม่ค้าคนสวย ลูกสาวชื่ออะไรนะ
ลาตี ชื่อลาตี
ราตรี อืม
เราเรียกน้องเมย์
ก่อนลาก็ตีสักสามที <laughs> ชื่อน้องเมย์นะ ร้านนี้ชื่อคุณแหม่ม ชื่อจริงว่าอะไร
เรียกแหม่มนั่นแหละ
เรียกแหม่มนั่นแหละ อ่า คืออย่าไปรู้จักเลยไม่อยากให้รู้ <laughs> ก็พอดีว่าผมก็สิทธิโชค ช่องสิทธิโชคเก้านะ ก็รู้จักกันมานานแล้วแหละ ก็คือตั้งแต่มาครั้งแรกเป็นคนชอบกินโรตีอยู่แล้ว <laughs> ไม่รู้ทำไมมันอร่อย <laughs> ไม่รู้ ทั้งทั้งที่ก็ใช้มือทำเนี่ยนะ <laughs> มันจะเค็มปลาแรมปลาแรมทุกอันหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ก็อ่ะ เดี๋ยวก็มาคุยดูวันนี้ คือ ในตอนที่ว่าแม่ของแม่ค้าคนสวย สัมภาษณ์ คุณแม่นิดนึงอ่ะไปดูกัน ไม่ไม่ทราบว่าตอนนี้ ลูกสาวไว้ไหน <laughs> อะไรตอบเร็ว
เรียนอยู่เรียนอยู่เรียนอยู่
หนุ่มๆถามใน YouTube เรียนอยู่ไปเรียนที่ไหน
มาเลย
มาเลเซีย
ใช่
เสียใจด้วยหนุ่มๆ
ติดต่อได้
<laughs> ติดมาที่นี่ติดต่อได้
<laughs> ได้
เตรียมเงินเตรียมของเตรียมอะไร เตรียมขอได้เลยใช่ไหมลงชื่อส่งรูปไว้ <laughs> แล้วเดี๋ยวคัดอีกทีหนึ่ง <laughs> เราต้องมาเป็นอิสลามด้วยป่ะ พาไปเป็นพุทธได้ไหม
ไอ้ไม่ได้
เอาไม่ได้อะนั้นใครจะมานี่ถ้าถ้าเป็นพุทธเป็นศาสนาอื่น ต้องมาเป็นอิสลาม
ใช่แล้ว
ห้ามพาออกนอก ไปศาสนาอื่นไม่ได้ ยุ่งเลยสิยุ่ง อ่ะ ก็นิดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูสภาพร้าน เคยพามาตอนค่ำๆ แต่ไม่ต้องห่วงอะอร่อย อร่อยมาก อ่ะวันนี้ถามคุณแหม่มนิดนึง แล้วอยากจะโชว์อะไรอ่ะ เดี๋ยวอุดหนุนหนึ่งรายการ เพราะว่าที่บ้านมีขนม
ไอ้เชื่ออะไร
ไม่ต้องซื้อไปเยอะเดี๋ยวกินไม่หมด
ไอ้เชื่ออะไรดีล่ะ
อยากโชว์อะไร ไปถามแม่ค้าอยากโชว์อะไร
ไม่รู้สิลูกค้าได้ชอบอะไรดีล่ะ
คราวที่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกท่านผู้ชม ผมมาอุดหนุนแล้วหนึ่งรอบ รู้สึกว่าจะซื้อโรตีมะตะบะไก่ไปนะ หลายปีแล้ว แล้วก็ เอ๊ะหรือตอนนั้นมาซื้อลูกสาวซื้ออะไร หรือว่าลูกสาวไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แต่เคยสัมภาษณ์สองครั้งได้
ก็คล้ายๆกันใช่ไหมแม่กับลูกสาวคล้ายๆกัน
อ่า แต่แต่ก็มีแฟนคลับก็บอกว่าในช่องของ Sithichok เก้าบอกว่า ลูกสาวสวยอยากจะมาซื้อมาทีไรเจอแต่แม่
ลูกสาวไม่เปิดเผย
พูดความจริง พูดความจริงนี่เสียใจป่ะ
ไม่เสีย
เขาบอกว่าเจอแต่คนที่แก่
ไม่ได้ว่าอะไรได้รับได้
รับได้อ่ะมันเป็นสัจธรรมของโลกนะ
รับได้ ก็เรียกกันเรียกเขาลูกมาเรียนอยู่ไงบางครั้งก็มีเทอมก็มาช่วยขายของ
อ๋อ
อ่าพอเทอมก็ไปเรียนไปเรียนก็มาช่วย
อืม อ่ะอีกคนหนึ่งชื่ออะไรครับ หันหน้ามาทักทายหน่อยแล้ว เขินเขิน
เขินเขาไม่
ไปดูไปดูคลิปตอนที่แล้วแล้วกัน
เขาเขินไง
หนึ่งอันอ่ะอยากอยากจะขายอะไรให้ผมวันนี้
ไม่รู้สิพี่จะอยากกินอะไรเอาพิซซ่าเลยไหม
ก็ได้เพราะว่าไม่ได้ทำวันนั้นนะเป็นมันมันมันไม่ใช่ของแขก <laughs> มันของฝรั่งไหมของประเทศอะไรพิซซ่าจำไม่ได้จำประวัติไม่ได้ อ่ะเริ่มเลย นี่นะก็ระหว่างที่แม่ค้าเขาเตรียมจะทำแล้วนะ ผมมีกล้องสองตัว อ่ามาแล้วนะนะไส้กรอกนะนะกรอกเองเลยหรือเปล่า
แน่นอน เอาขึ้นเลยไหม
<laughs> แต่เดี๋ยวคนจะผิดหวังนะชื่ออะไรชื่ออะไรหันหน้าทักทายกล้องสักหน่อยแล้ว ขอนิดนึงขอนิดนึง ต้องไปเดินแอบถ่ายใช่ไหม <laughs> ให้เห็นข้างๆหน่อยนึงแล้วกัน <laughs> เขาเขินเขาเขิน ก็บอกก่อนแล้วกันแม่ค้ามีลูกสาวสามคนน่ะเตรียมเงินไว้เยอะๆแล้วกัน เป็นเชื้อแขกอ่ะหนึ่งคนมีเมียได้สี่คนใช่ไหม <laughs> ขอหมดเลยได้ป่ะทีเดียวอะ <laughs>
เลี้ยงไหวป่ะถามเขา
แบบถ้ารวยคุยกันได้ใช่ไหม อ่าผมถามแทนคนอื่นนะไม่ได้ถามแทนตัวเองนะ
ไม่ไม่ต้องการคนรวยเขาจะต้องการแบบจิตใจดีกว่า
แต่โทษนะไม่ได้ทะลึ่งนะหนุ่มๆนะ พอเขาเป็นแขกปุ๊บนะต้องคลิปนะ <laughs> คลิปอะไรไปคิดเอาเองนะใช่ป่ะ <laughs> อยู่ใกล้โรงพยาบาลนครปฐมในอำเภอเมืองตรงข้ามด้านตรงข้ามนั้นเป็นโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย ทำพิซซ่า มีป้ายด้วยป่ะ
นี่ ปะ
อันไหนเอ่ย
มีซอสราดไว้เห็นปะพิซซ่าเขียนไว้ด้วย ล่างล่างอ่ะ
ข้างล่าง อ๋อโรตีพิซซ่า สามสิบบาทแล้วรับนอกจาก อันนี้นี่ได้ทำเป็นแผ่นนอกจากใส่ไส้กรอกแล้วมีใส่อะไรอย่างอื่นไหมมีให้เลือกไหม
มีเยอะแยะเลย
เยอะแยะเลย
อืมอยากได้นะมาที่ร้าน
<laughs> เลือกได้
มาที่ร้านกัน มาที่ร้าน
อ่าแน่ๆโอ้โห แม่ค้าคงแบบรู้จักกันนานเนี่ยยังไม่ถามเลยจะจะจะเอาอะไรหยิบไส้กรอกมาให้เลย <laughs> แต่ก็ชอบอยู่
ใส่ก่อน อะไร
ทำแป้งเป็นแผ่น อ่าไส้กรอกผสมกับไข่หนึ่งลูก ตีนิดเดียว
ใช่ แล้วก็ ข้างบนเนี่ยราดซอสมะเขือมายองเนสอาริกาโน
ราดซอสมะเขือมังยองเนสมายองเนส
มายองเนส อาริกาโน
อะอะไรนะ
อาริกาโน
อาริกาโต <laughs> อาริกาโนคืออะไร
อาริกาโนโอ้ แบบผงพิซซ่านั่นแหละ
อ๋อของพิซซ่าไออาริกาโตนั่นมันภาษาญี่ปุ่น <laughs> แล้วต้องใส่เนยด้วย
ผงพิซซ่าไง อาริกาโน มันอาริกาโตนะ อืม สุดไทยสุดมานะเนาะ
อืม สูตรใครสูตรมัน คุณแหม่มเป็นคนสายเลือดประเทศอะไรบ้างเปิดเผยได้ไหม
ปากี
ปากีสถานและอะไรอีก
ไทย
ไทย
ภาคใต้อ่ะ
สอง ภาคใต้ หมดยัง
หมดแล้ว
และรุ่นของบรรพบุรุษต้นตระกูลรุ่นแรกเลย
รุ่นแรก
สมัยยุคหินเนี่ย
รุ่นแรกย่าปู่ย่า
รู้จักสมัยยุคหินไหม
ปู่ย่าเขาอะไม่เชื้อเชื้ออะไรไม่รู้เชื้อเป็นเป็นมอญอะไรเนี่ยแหละไม่รู้
อะอะไรนะ
คนมอญอะไรเนี่ยไม่รู้
คนมอญอะไร
ผสมกันนี่แหละไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ก็คือไม่ไม่ต้องย้อนไปเยอะก็รู้จักกันนะก็คุยกันเล่นได้
เยอะแยะ เออ
ไอ้ยุคหินนั้นมันเก่าไป <laughs> ยุคหินนั้นมันยุคยุคไดโนเสาร์เลยนะ
ใช่ ใช่
<laughs> เออ
ยุ่งมากก็ไม่เอาเดี๋ยวเสียทิ้ง
ล่ะอ๋อ
ยุ่งรุ่นใหม่ดีกว่า
อ่า เนี่ยอย่าคุยเพลิน เดี๋ยวมันจะเกรียม
เค็มๆดีอร่อย
<laughs> จำได้ไม่รู้ไปสัมภาษณ์ร้านใครคุยแล้วโอ้โหเกรียมเชียว
กรอบ
<laughs> แหม ก็ให้เห็นกันเต็มๆเลย เดี๋ยวจะไปตั้งชื่อตอนว่า แม่ของแม่ค้าคนสวย <laughs> แต่สามีเขาก็หน้าตาดีนะ
คนสวยน้องเมย์
ขายโรตี แล้วปากีสถานเขาพูดกันใช้ภาษาอะไร
มาเลยภาษา อาหรับภาษาอุรดูไง
อาหรับพูดแนะนำตัวให้ฟังหน่อยได้ไหมเผื่อชาวต่างชาติฟัง เอ้ยดูอยู่ นิดนึงนิดนึง
ภาษาอุรดูไง
เอาสักยาวๆอ่ะ พูดพูดหน่อย ตอนนี้ขายอะไรทำอะไรยังไง อ่ะขอนิดนึงขอนิดนึง อ่ะเร็วเร็วเร็วอยากฟังอยากฟัง
ไม่ออกปะ
อยากฟังอยากฟัง ก็พอเขา คอมบิดกัน หั่นแล้วก็ คุยเพลินไม่ทันได้มองตอนหั่นหั่นอีกทีได้ไหม <laughs> เอาไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้วมั้ง
โหดูน่ากินมากเลย น่ากินน่ากิน ผู้หญิงนี่เป็นเป็นเหมือนกันทุกชาติทุกเชื้อชาติทุกภาษาไหมอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอบไหม
อายุสามตอนนี้เหรอสามสิบแปด
โกรธไหม สามแปดไม่ได้คิดมาก บางคนคิดมากนะ ถามอายุได้ไงไม่บอก แต่แต่
ได้ไม่เป็นไร
แต่เท่าที่ดูพอแต่งงานมีลูกแล้วจะจะไม่ค่อยคิดอะไรแล้ว <laughs> ใช่ป่ะ ถ้าเป็นคนโสดมักจะคิดมาก
ได้ทำได้ ทำได้ แหม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสิร์ฟอย่างนี้เลย
ทานอะไรดีคะ
เอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวจะถ่ายทำอย่างอื่นไปด้วย ก็มีลูกค้ามาเรื่อยๆ
ราดอย่างนี้ ได้ สามสิบจ้ะ
พี่ถ่าย YouTube อยู่อยากจะร่วมออกได้นะครับ ให้สัมภาษณ์ป่ะ มากินบ่อยไหมครับ เรื่อยๆอร่อยไหม น่าอร่อยนะคนนครปฐมรู้จักดี อยู่ขั้วโลกเหนือยังกลับมาซื้อเลย <laughs> ไปขั้วโลกใต้ก็ยังกลับมาเลยเพราะบ้านมันอยู่นครปฐม <laughs> เข้าใจไหม มันต้องกลับใช่ป่ะ
ยัง
อันนี้ก็คือโรตี
โรตีกรอบใส่
ใส่ โรตีกรอบใส่โอวัลติน
หวานเป็น
อ่านี่
ใส่ถูกไหมคะ
อร่อยอร่อย ก็ เดี๋ยว ช่วงสุดท้ายการถ่ายทำในวันนี้ อันนี้กี่บาทครับ
สามสิบจ้ะ
สามสิบบาทเท่าพิซซ่าเนาะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยว แม่ค้าอยากจะพูดอะไรไหมเชิญเลยเชิญ
เคยนะ
อ่าแล้วแล้ว
พูดอะไรอีกแล้ว
แฟนคลับตอนนี้ เท่าไหร่กี่คนหมื่นกว่าคนละหมื่นแปดร้อยคนละ
ว้าว
แต่ดูประมาณ สิบคน <laughs> ไม่ใช่ คงเยอะกว่านั้น อ่ะเลยเชิญ
ไม่รู้จะพูดอะไร
ถือถือโรตีจะได้รู้ว่าขายโรตี
โอ้โหทำโรตีอร่อย
อ่ะแล้ว
ทำพูดอะไรดี
จากใจเลยอยากพูดอะไรเชิญจากใจ
อ๋ออาชีพแหม่มเนี่ยโดยเฉพาะขายโรตีอย่างเดียวลูกสามคนตอนส่งเรียน
มีลูกสามคนต้องส่งเรียน
เรียนขายโรตีอย่างเดียวอาชีพไม่มีอะไรอย่างเดียว
ขายโรตีอย่างเดียว
บอกไปก็
ทำอาชีพนี้อย่างเดียว
อืมอย่างเดียวโรตี
มาอุดหนุนได้มาเที่ยวนครปฐมเมื่อไหร่ก็
ได้
หน้าโรงพยาบาล
ได้แล้ว
ตรงข้าม โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย
ได้แล้วค่ะ
จังหวัดนครปฐมในเมืองก่อนถึงองค์พระปฐมเจดีย์แค่โลเดียว
หน้าโรง หน้าโรงพยาบาลโรงเมือง
อ่ามีชื่อร้านว่า
เลิศ
โรตีแหม่ม
ทีแมน
นะครับโอเคบ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอให้โชคดีนะคะมาอุ่นด้วยนะคะ
เห็นแล้วนะแม่ของแม่ค้าคนสวยแต่มาแล้วช่วงนี้ ลูกสาวไปเรียนที่มาเลเซียเสียใจด้วย <laughs> โชคดีครับสวัสดีครับขอบใจมาก
ได้บายค่ะ
ครับ นี่ครับหลังจากซื้อมากลับมาชิมที่บ้าน นี่นะ อร่อยมากเลยครับ ยกนิ้วให้ โรตีร้านคุณแหม่มหน้าโรงพยาบาลนครปฐม อร่อยจริงๆ คุณซื้อชิมกันได้เลยนะครับ ช่อง Sithichok เก้าพาเที่ยวชมนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับขอบคุณมากที่รับชม